อ่าทรงกระบอกเพราะว่ามีหน้าตัดนะครับเป็นรูป วงกลมสองหน้านะครับนะ อันนี้คือทรงกระ วงกลมหรือทรงกลม ถ้าวงกลมก็คือรูปสองมิติแต่ถ้าแบบนี้ก็เรียกว่า ทรงกลมนะครับทรงกลมนะครับนะแตกต่างโอ้ยชัดเจนพีระมิด นะครับฐานของมันจะเป็นรูปเหลี่ยมต่างๆนะครับอาจจะสี่เหลี่ยมก็ได้อันนี้มันเป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมเพราะว่า นะครับฐานมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมเวลาเรียกชื่อเนี่ยเขาก็จะเรียกตามฐานนะครับนะอันนี้เนี่ย ฐานของมันเป็นรูปวงกลมนะครับอันนี้ไม่นับนะไม่เกี่ยวนะอันนี้เป็นขอบขอบนี้ไม่เกี่ยวแต่อันนี้เรานับเฉพาะฐานนี้นะครับนะอ่า พีระมิดกับกรวยนะครับอยู่ที่ อยู่ที่อะไร เรียนไปแล้วนะครับวันนี้ครูวันนี้มาทบทวนอีกทีหนึ่ง ต่อไปเราจะเข้าสู่ บทเรียนของเราจริงๆในวันนี้นะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกนะครับนะ เจาะลึกในเรื่องของ ตระกูลนี่อ้าวเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดู ไอ้ที่ไม่เกี่ยวข้องก็ออกไปก่อน ตระกูลพวกนี้นะครับ ที่ครูหยิบมามีคนรู้ด้วย ชื่อว่าอะไรครับ อ่าปริซึมนะครับเป็นปริซึมนะครับซึ่งปริซึมเนี่ยก็จะมีด้วยกันหลายแบบนะครับ การเรียกชื่อปริซึมก็จะขึ้นอยู่กับอะไรครับ ต้องขึ้นอยู่กับฐานเหมือนกันถ้าฐานเป็นรูปห้า และอันนี้ อันนี้อะไรครับ แล้วลูกบาศก์นี่หน้าหน้าตัดเป็นรูปอะไร
รองเท้าเหรอ
เอาแล้วทำไมไม่เรียกปริซึมสี่เหลี่ยม
เจเลยตามนี้คุณเจติ๊กได้เลยนะ
ทำไมไม่เรียกปริซึมสี่เหลี่ยม
เพราะสี่เหลี่ยมมันจะมี
อันนี้อันนี้อันนี้เรียกว่าอะไร ปริซึมสี่เหลี่ยมอันนี้ ดูหน้าตัดครับหน้าตัดเป็นรูปอะไร สี่เหลี่ยมทุกด้าน แล้วต้องเรียกอะไรครับ ปริซึม สี่เหลี่ยมเหมือนกันแต่อันนี้เนี่ยมันมีลักษณะพิเศษของมันอยู่ แล้วเรียนสังเกตว่าอันนี้ทุกด้านถ้าเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมทุกด้านก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมหมดเลยใช่ไหมอ่า ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูส่วนประกอบของปริซึมนะครับ ของปริซึมว่ามันมีอะไรบ้าง สามเหลี่ยมหน้าข้างของมันก็มีอยู่สามหน้าเหมือนกันหนึ่งนี่สีชมพูสองสีม่วงสามสีส้มนะอันนี้หน้านะครับ ในที่นี้ก็คือ เป็นตระกูลของปริซึมสี่เหลี่ยม นะครับเป็นตระกูลของปริซึมสี่เหลี่ยม นะครับซึ่งอันนี้ก็อยู่ในตระกูลเดียวกันเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมนะครับหรือว่าชื่อเรียกของมันก็คืออ่าลูกบาศก์นะครับอ่าลูกบาศก์ทีนี้
การเขียนรูปของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก
มีอะไรบ้างครับ อ่าโทรทัศน์นะโทรทัศน์ มีอะไรครับ ไมโครเวฟนะครับ อะไรนะครับอ่าลูบิกนะครับนะ ซึ่งนักเรียนบางคนบางที กรณีถ้าครูเขาให้วาดรูปอย่างเงี้ยนะเรียนศิลปะใช่ไหมเขาวาดรูปบางทีเขาให้วาดทีวีนักเรียนก็จะวาดสี่เหลี่ยมปั๊บปั๊บปั๊บจบอันนี้คือทีวีเดี๋ยวต่อไปนี้เนี่ยนะครับทีวีหรือโทรทัศน์หรือว่าไมโครเวฟที่เธอวาด แต่ก่อนที่วาดส่งครูเขาเนี่ยเดี๋ยวเธอจะต้องเธอเรียนมาแล้วเนี่ย นะครับเธอต้องวาดให้มันมีมิติเกิดขึ้นนะครับ อ้าว เขาบอกว่าการเขียนส่วนของเส้นตรงนะครับ ให้มีความยาวหนึ่งหน่วย บนกระ เออเห็นแสดงว่าเรายังอายุสิบสองอยู่ แต่ถ้าเราไม่เห็นไป คิว อาร์ โค้ดนี้ได้ อันนี้ฝากไว้ อ่ะ แต่ความรู้พื้นฐานมี แต่คุณอะเห็นภาพยังไม่ได้ โอ้ จะเอาใช่ไหม มีลบ สามเหลี่ยมหน้าข้างของมันก็มี แตกต่างโอ้ยชัดเจน